อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอาโนนะครับนี่ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาไก่อบฟางนะครับวันนี้เราก็มีอุปกรณ์มานะครับนี่นะครับเป็นปี๊บนะครับเราจะมาอบฟางกันนะครับ นี่นะครับปี๊บ แล้วก็จะมีฟางนะครับผม ฟางเราหามาลำรถนึงนะครับไปดูกันเลยครับผมเราก็จะใส่กระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมนะครับผมนี่นะครับเราก็ใส่กระเทียมนะครับตามไปครับ นี่ครับเราก็ใส่พริกไทยนะครับผม นี่ครับใส่พริกไทยลงไป แล้วก็ใส่หัวหอมนะครับนี่ครับหัวหอมใส่ลงไปเลย ใส่กระเทียมเยอะ นี่ครับเราก็จะใส่ รากผักชีนะครับหอมนี่ไม่ใส่นะใส่ไปเลยครับนี่ครับใส่ รากผักชีลงไปเลยเราก็จะตามครับดูครับ นี่ครับเครื่องหมักนะครับผม โอ้ย ตามให้ละเอียดนะครับผม เราจะเอาไปหมักไก่นะครับผม นี่ครับ ตามก็ละเอียดแล้วครับนี่นะครับผมเราก็จะมีไก่หนึ่งตัวนะครับเป็นไก่เมืองแล้วครับหรือว่าไก่บ้านนั่นเองนะครับผมก็จะใส่เครื่องเทศลงไปนะครับเพื่อหมักไก่นะครับ นี่ครับใช้มือเลยนะครับ อยู่ในป่านะครับ นี่ผมก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับผมราดลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ซอสหอยนางรมนะครับใส่ลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ ชูรสนิดนึงนะครับเพื่อความนัวนะครับความแซ่บความนัวนะครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะครับผมใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับโอ้พระเจ้า แล้วก็ น้ำมันพืชนะครับเพื่อไม่ให้ไก่ไหม้นะใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วนะครับผม แล้วผมก็จะใส่เกลือนิดนึงนะครับ ใส่เกลือนิดนึงโอ้เยอะเกินไป มาดูครับมาดูใกล้ๆเลยครับ ผมก็จะหมักไก่นะครับ ไม่ใช้ถุงมือนะครับผม นี่ครับ ถูให้ทั่วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เครื่องในไม่เอานะครับ ผมก็จะหมักนะครับผม ถูให้ทั่วนะครับ แล้วเราก็จะหมักไก่ไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มาเตรียม เอาไก่เอาขวดนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำไก่อบฟางกันเลยนะครับไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับไปกันเลย นี่นะครับผมก็ได้ไก่หมักมาที่เรียบร้อยครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมก็จะเอาไก่นะครับมาใส่ขวดนะครับเพื่อจะทำการอบฟางเลยนะครับนี่นะครับไก่ก็โอ้โห ดูสิครับ มาดูกันเลยครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาไก่นะครับ นี่ครับขวดเราก็ต้องใส่น้ำไว้นะครับเพื่อไม่ให้ขวดแตกนะครับเราก็ได้แล้วครับเราก็มีถ้วยนะครับเอาไว้รองน้ำซุปนะน้ำซุปนะครับเอาราดก่อนนะครับ นี่นะครับ น้ำหมักนะครับผมราดลงไปเลยนะครับ เอาราดลงไปนะครับนี่นะครับผมปิ๊บ ปิ๊บนี้ต้องเผามาก่อนนะครับอันนี้ปิ๊บนี้เขา เผาต้มหน่อไม้มาก่อนแล้วนะครับผมถ้าไม่เผามันจะมีสารนะครับสารอะไรบางอย่างนะครับผมผมไม่รู้นะครับ เอาใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับผมใส่ลงไปเลย ว้าว ยังไม่ได้ทำครับ นี่ครับเราก็กดลงไปครับ แล้วเราก็ตรวจสอบดูอีกที อ๋อครับมันอยู่ในกึ่งกลางนะครับ นี่ครับ เราก็ต้องหาอะไรนะครับ ดีนะครับมาโปะไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ควันมันเข้านะครับ นี่ครับ เราต้องไปหาโคนมาครับมากันเลยครับ นี่ครับเราก็จะเอาโคนนะครับวางไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้หัวมันไหม้นะครับผม ปิดตรงนี้ไว้ครับ เพื่อไม่ให้ควันเข้าไปนะครับ นี่ครับเราก็เอาโคนมาไว้เพื่อไม่ให้ไก่นะครับมันไหม้นะครับผมและไม่ให้ควันมันเข้าไปข้างในนะครับ เราเอาฟางมาลงกันเลยครับ เอาหินออกก่อน นี่นะครับ เราก็ค่อยๆใส่นะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเราก็จุดเลย นี่ครับเราก็เผาแล้วครับแล้วก็ ใส่ไปเรื่อยนะครับประมาณยี่สิบนาทีนะครับไก่มันตัวไม่ใหญ่นะครับค่อยๆใส่ฟางไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับประมาณยี่สิบนาทีนะครับ โอ้ ปิ๊บเริ่มลั่นแล้วครับผม นี่ครับเราค่อยๆใส่ไปนะครับ อ่าครั้งแรกนะครับที่ผมทำนะครับเป็นครั้งแรกนะครับไก่อบฟางนะครับลองดูหน้าตามันจะออกมาน่ากินขนาดไหนครับดูเลยครับแล้วก็ค่อยๆใส่ไปนะครับโอ้ตอนนี้ร้อนมากเลยครับเราก็มีมือกล้องมาด้วยนะครับเราก็มีมือกล้องมาด้วยครับน้องดิวนะครับผมจากช่องอะไรครับ
นนทวัฒน์ เอ เอ็ม ครับ
อะไรนะครับ
นนทวัฒน์ เอ เอ็ม ครับ
พลวัฒน์ เอ เอ็ม นะครับผมโอ้โหวันนี้มาเป็นมือกล้องผมนะครับไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับมือกล้องของเราวันนี้มาถ่ายคลิปด้วยนะครับ มันจะออกมาน่ากินขนาดไหนครับไก่อบฟางวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งดูสิครับผมดูครับโอ้คนเยอะนะครับผมอายเขา ครับเราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับใส่แบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับโอ้ไฟร้อนจริงๆโอ้พระเจ้าใครที่จะทำนะครับลองไฟไหม้มือด้วยครับเวลาทำเสร็จก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ดูได้เลยครับมันจะออกมาหน้าตายังไงครับไก่อบฟางของเราวันนี้ จะน่ากินขนาดไหน มาดูกันเลยครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับดูกันเลยตอนนี้ผมก็เริ่มจะสุกแล้วครับจะสุกแทนไก่แล้วครับอยู่ใกล้เตามากเกินไปนะครับผมจะใส่ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ผ่านไป ห้านาทีแล้วนะครับโอ้ไฟก็ลามเลยไหม้นะครับผม โอ้พระเจ้า โอ้ เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆใส่ไปนะครับผม อันนี้ไม่เคยทำมาก่อนนะครับมันจะออกมาในลักษณะยังไงก็ไม่รู้นะครับต้องมาดูกันเลยครับโอ้ตอนนี้ผมจะสุกแทนไก่นะครับ โอ้มันร้อนมากท่านผู้ชมดูสิ ผมจะได้กินไก่แล้วโอ้พระเจ้า <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องดิวนะครับฝากช่องด้วยนะครับนนทวัฒน์นะครับผม เอ เอ็ม นะครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสิบนาทีนะครับแล้วก็โอ้กล้องจะไหม้หรือเปล่าวะ <laughs> มาแล้วครับอันนี้เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเคลียร์ดูนะครับว่าไก่จะน่ากินขนาดไหนนะครับเรามาเคลียร์ดูกันเลยครับโอ้ดูพระเจ้ามันจะออกมาหน้าตายังไง เวลาก็ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับเราก็จะมาดูไก่นะครับว่าจะสุกไหม อย่าไปใช้มือจับนะครับมันร้อนนะครับดูใกล้กันเลยนี่นะครับเราก็จะเอาไม้นะครับมาคีบนะครับเพราะมันร้อนมากครับมาดูใกล้กันเลยมาดูเลยดูใกล้ โอ้โหเจ้านี่ครับเราก็มาเช็คดูครับว่ามันสุกหรือไม่โอ้ ผ่านไปด้วยดีนะครับโอ้สุกน้ำซุปเยิ้มเลยครับโอ้น่ากินมากแต่เราไม่กินนะครับมันสกปรกมากโอ้พระเจ้าโอ้โหดูซิดูเนื้อมันซิโอ้น่ากินจริงเลยเราไปใส่จานกันเลยครับผม โห ผ่านนะครับวันนี้เนื้อสุกนะครับ โอ้พระเจ้าโอ้ ให้ตายเถอะ มันสุกจริงๆ โอ้มันร้อนมากเลย สุกไหมโอ้โหสุกนะครับผม โอ้โหดูสีนะสิ โอ้มามาไทยใกล้แล้ว โอ้โหดูสีครับ พอดีเลยนะครับ โอ้โหเนื้อสุกพอดีเลยครับดูสิครับโอ้โห เรามาใส่นี่เลยครับผมแล้วเราจะไปกินกันครับนี่ครับเราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับจากน้องดิวนะครับจากช่องอะไรนะครับผม
นนทวัฒน์ เอ เอ็ม ครับ
พลทวัฒน์ เอ เอ็ม นะครับ
นี่ครับพริกครับกี่หน่วยครับ
ใส่ อ่าใส่ลงไป
ใส่ไปเลย
เออ
ตามนะครับสากนะครับตำไปเลย
ระวังพริกเข้าตานะครับ
นี่ครับ
นี่ครับผม ตามพริกเรียบร้อยแล้วใส่อะไรต่อไปครับ
มะกรูด
มะกรูดนะครับผมใส่ลงไปเราไม่มีมะนาวนะครับเราเอามะกรูดแทนนะครับใส่ลงไปเยอะๆครับหอมดีนะครับพื้นเลยนะครับผมอยู่ในป่านะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่อะไรอ่าใส่น้ำปลาเลยนี่ครับผมน้ำปลาเราใส่ถุงมานะครับพกพาง่ายนะครับใส่ลงไปเยอะเลยใส่ไปหมดเลยโอ้เจ้าใส่เกลือไหมเกลือใส่ลงไปนี่ครับสูตรของน้องเดียวนะครับโอ้พระเจ้าไม่เยอะจังเลยโอ้ น้ำพริกสูตรเด็ดของน้องเดียวนะครับมือกล้องของเรานี่คือเบื้องหลังความสำเร็จของคลิปนี้นะครับโอ้เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับไปรอไปชิมกันเลยครับไปกินไก่กันเลยไก่อบฟางในป่านะครับ ไก่อบฟางนะครับมาแล้วนี่ก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากน้องเดียวนะครับทำให้เมื่อตะกี้นี่นะครับมาดูแล้วมากินกันเลยมาชิมกันเลยวางน้ำจิ้มไว้ตรงนี้ก่อนเอาเลย เอาขาเลย อ่า
โอ้ยังเหนียวเลย
ไก่มันเหนียวอะไก่แก่แล้ว อ้าว
นี่นะครับเขียนไม่ดีนะครับเดี๋ยวเขียนหนังสือไม่งามครับ
ดูสิ โอ้โห
ทิ้งไปครับ นี่ครับ
นี่นะครับผมโอ้โหดูเนื้อมันสิครับ โอ้โห สุกมากเลยครับผม โอ้มันน่ากินมากเลย
นะครับไก่อบฟาง
อาโนนะครับ
อาโน Channel นะครับอร่อยมากครับ
อ๋อ นี่ครับผม นี่ครับน้ำจิ้มครับจิ้มไปเลยครับจิ้มเลยน้ำจิ้มโอ้ ดูครับ นี่ครับ ผมจะกินให้ดูละ อือหือ
นี่ครับ
ดูเนื้อมันสิ อืม อือหือ มันหอมมากเลยครับผม อือหือ อร่อยจริงๆโอ้โห น่ากินมากเลย ใช้มือนะครับผม อือหือ โอ้โหพันจมดูเนื้อมันสิ โอ้เจ้าอร่อยจริง วู้ <laughs> โอ้ดูเนื้อมันสิครับโอ้โหสุกไหมท่านผู้ชม อืมขอน้ำจิ้มหน่อย โอ้ดูสิครับ
กินเยอะเลยครับ
โอ้โหจิ้มเยอะๆเยิ้มๆเลยครับผมเยิ้มๆเลย โห
อร่อยมากครับ
อือหือ อร่อยมาก อือหือ น้ำจิ้มสุดเด็ดของน้องเดียวเนี่ยอร่อยมากเลยครับ
อร่อยยังไม่ได้จิ้มนะ
อืม ใช้มือเลยครับผมเนื้อปลา อร่อยไหมครับ สุดเด็ดนะครับผมน้ำจิ้ม ไก่ก็อร่อยครับหอมมากเลยครับดูหนังไก่ โอ้พระเจ้าดูสิ อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยว
อุ้ยน้ำจิ้มคว่ำ
<laughs>
นี่ครับ
อืมกินเฉยๆก็อร่อยแล้วครับไก่ คนละปีกเลย โอ้โห หอมมากเลยครับผมอือหือ หอมกลิ่นฟางธรรมชาตินะครับผมโอ้โห
ออกไม่ได้แข็ง
น่ากินมากเลย อืม
ฝากไว้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไปกดก่อนนะครับ
เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
นะครับ
คลิปต่อไปเราจะมาทำอะไรก็มาคอยชมกันนะครับผม มาคอยชมคอยดูเลยครับ
ช่องผมก็เหมือนกันครับเดี๋ยวก็มีให้ดูเร็วๆนี้ครับ
โอ้อร่อยมากเลยครับ ผ่านไปด้วยดีครับวันนี้โอ้โหไก่ อร่อยมากเลย เอาปีกอ่ะ
โอ้ยกนิ้วให้เลยครับแมว
อืมดูเนื้อมันสิดู ดูเนื้อมันสิครับผมเนื้อปีกครับอร่อยมากเลยครับอ้าวให้น้องดิวครับ เอาเลยจัดเลย ผมจะกินตูดมันนะครับผมเจ้า
นี่ครับตรงข้างหลังมันนะครับ อร่อยนุ่ม
ครับ ตูดมันนะครับผม นี่ครับจิ้มจิ้มไปเลย โอ้โหมือจะเลอะหน่อยนะครับผม อืม อืมน้ำจิ้มอร่อยมากอร่อยจริงครับไก่อบฟางครับผม ครั้งแรกนะครับผมครั้งแรกในชีวิตครับ อร่อยมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปแล้วโอ้วู้
อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ